โอ้โห
เป็นไงคะ เป็นไงลูก
จัดไปค่ะ เอา
อืม
เอา
ที่ยัง
ไม่ใช่หอยแมงภู่นี่คือ
เป็นเออเป็น
ตัวใหญ่
สดสด
ยังไงอร่อย
มากค่ะคุณ
ลอง
ไหม
โรส
ลองลองลอง
สดสด
อ่ะแกะแกะแกะดิเออ
ลองลองแกะดูว่าใหญ่ขนาดไหนครับ
อ่าลองแกะดู
ใหญ่ไหม นี่นี่ตัวนี้นี่
เออเดี๋ยวแกะให้
นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
อ่ะคนละหอยแม่
ไม่ใช่แม่
นี่
อ๋อ
นี่
หอยของ
โอ้โ
ปลาติโช
เขา
ห
บอกโม่บอกแตงนะคะ
แล้วนี่อะไรครับแม่แม่
อ่าลองชิมดู
ไม่ใช่กูกินโอ้แน่
คุณแม่นี่อะไรครับ
อันนี้ให้แม่อะไรครับอันนี้ครับ
อันนี้ปลาฉลามผัดชา
โอ้โหปลาฉลามผัดชา
อันนี้ อันนี้ส้มตำส้มตำไทย เยอะ
นี่ครับ
หมึกผัดไข่เค็มครับ
หมึกผัดไข่เค็มแล้วก็
ผัดไข่เค็ม
หมึกหวาน
หมึกไข่ผัดหวาน
ค่ะ
ไข่ผัดหวาน
นี่อาซอกับเฮียค่ะ
นี่ครับ
อาซอกับเฮียที่มาต้อนรับอย่างดี
อันนี้แหละครับนี่แหละครับ
อาโรส
ไอ้เหี้
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เฮีย
ย
เอ้ย
แล้วก็นี่ใครคะ
เจ๊ของ
นี่เฮีย
เฮีย
มาริโอ
เฮียคนนี้ไม่เคยทิ้งเรา
ครับ
อืม
วนิดาฟาร์มนะครับฝากด้วยครับนี่ครับพี่ละครับ
นี่ละ อุตส่าห์บินมาเนาะ
ครับ
ฝากร้านด้วยคุณแม่
นั่งเครื่องบินเจ็ตมาเลย
คุณแม่ฝากร้านนะครับ
ฝากนั้น
วนิดาฟาร์มครับ
เออ กูกูยังไม่รู้ร้านเลย
วะ
ขอโทษขอขอโทษทีชื่อร้านอะไรนะฮะ
วะ
วดีดาฟาร์ม
เฮียฝากเลย
วนิดาฟาร์มครับจังหวัดสมุทรสาครครับ
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
โอ้โหนี่ ดูคนนี้กินไม่รอใครเลยครับดูครับหอย
หิวฮะ เดี๋ยวลง ยูทูบ มันจะได้ยาวๆหน่อย
พี่สาวแจ้งอ่ะเฮ้ย
อุ้ยนี่นี่ก็หน่อยนะคุณคุณคุณ
เขาคือ ครับ
อันเนี้ย มึงไม่ต้องสัมภาษณ์ในรถ
อ๋อครับ
แกงส้มหน่อไม้ปลาดุกทะเล
เออ
โอ้ปลาดุกทะเล
โอ้
คนนี้แหละ
ตัวตัว
อันนั้นเฮียครับเฮีย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่มากเลย
เฮียเล็กสายสาม
อืมขอบคุณร้านอะไรนะ
วนิดาฟาร์มครับคุณแม่
วนิดาฟาร์ม
ขอบคุณอาเฮียกับอาซอนะคะ
ครับครับครับ
ร้านมณิดา
อะไรครับวนิดาฟาร์มครับ
ฟาร์ม เอ้ยไอ้นี่สดๆเหรอเนี่ย
ใช่ครับคุณแม่สดๆเลย
ไม่ใช่ว่า
สดมาก
เฮ้ยเจ๊หงคนเดียวเลยเหรอเนี่ย
อยู่ดีๆก็มัน
โอ้โหดูสิแม่
นี่ไงคะ
โอ๊ย
เอ้ย
นี่ไงคะ
โอ้อ๋อแกะให้แม่โอ
โอ้ โอ้
ย
ย
เออบ่บาปฉัน
ความดี
เออ
เออ
ก็ดูแลคุณแม่
เออไม่ไม่ไม่เห็นความดีกันเลย
โทษนะคะ
โอ้โหอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้กุ้งถังค่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อกุ้งถังครับคุณ
โอ้โห
โอ้มาแล้วมาแล้วเออพอดี
แม่ครับ
ให้คุณแม่ค่ะกุ้งถังนะคะ
เลย
เอาเอาจานได้ไหมไม่เอาถัง
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเอาจานวางไว้ก็จะเทลงไอ้นี่
อ๋อ
อ่าถ่ายไปลูกถ่ายไปเรื่อยๆ
เอาเลยครับผม
อุ้ย
อื
ว่าแล้วเห็นปูปูตัวน้อยๆอยู่นั่น
ม ปลาโอ
โอ้ครับ
ร้อนนะคะร้อนนะคะ
้ย อืม
โอ
โอ้
้
นี่ครับขนม
ยเป็นไงครับ
ย
ขนมปังปิ้งครับ
น่ากินมากครับ
สุดยอดไหม
นี่ครับกุ้งถังครับ
กูว่ากูว่ามาตรงนี้ดีกว่าอยู่กับผัว
โอ้ย
อ่าจริงๆ
ดีคนละแบบ
ไม่ต้องมีคนละแบบหรอก
โอ้ย
เวลาจะกลับไปกินที่
ทีหลังกูมากูมาพักตรงนี้ดีกว่า
ข้าว คุณแม่ยังไงก็มี
เออ
ยังไงก็มีข้าวข้าวข้าวผัดคะน้า คะน้าเนื้อ
ไม่กูไม่กินของมึงกูมากินตรงนี้ดีกว่าอร่อยกว่า มึงมึงที่ไหนนั่น โอ้ก็จิ้มกับนี้
ใช่ครับแม่ได้ไหมครับกิน